สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 28 กันยายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 นะ 9 ก็ 90 เอา 90 ก่อนเด้อเริ่มต้นที่ 0 นะ แต่เราเขียน 91 เลยนะ 91 92 94 97 20 21 24 25 26 29 นะ จับคู่ก็ 9 1 1 9 9 2 2 9 9 4 4 9 4 2 2 4 9 2 6 1 4 2 1 9 4 เนาะอย่าลืม 791 เด้อเผื่อมาตัวเดิมเนาะต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 นะคะ ก็ 70 71 78 79 90 91 97 98 นะคะ จับคู่ก็ 7 1 1 7 7 8 8 7 7 9 9 7 9 1 1 9 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีล่ะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นของเราเข้าบนเข้าล่างเลยนะ อันนี้ 0 กับ 3 ก็ 0 0 0 2 0 3 0 5 3 0 3 1 3 2 3 5 3 0 2 3 5 0 2 5 0 3 5 2 จับคู่ก็ 5 0 0 5 5 3 3 5 2 5 5 2 2 0 0 2 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 ก็ 90 91 93 97 70 71 73 7 5 7 9 เด้อ 970 033 203 704 แล้วก็ 973 เนาะ อันนี้ของเราก็เข้าบนเข้าล่างเนอะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะวันนี้ จับ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี่เด้อซื้อด้วยกัน มันมี 9 กับ 7 ที่ตรงกัน 0 กับ 3 ตัวที่ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ ช่องวุ้นเส้นพารวยเนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ